ลืมทุกหลอดที่เคยใช้ยาสีฟันกานพลูเกรดพรีเมียม สีเขียวอารมณ์ดีทุกเช้านะคะ แล้วก็ลดเรื่องของซึมเศร้าได้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้แล้วสีม่วงนะคะ ขจัดเรื่องของไวรัส เจ็บคอเป็นแผลในช่องปากหายไว สีชมพูขจัดทุกคราบหนักหน่วงในช่องปาก แปรงแล้วสะอาดมากๆนะคะ 139 บาท สีชมพู 80 กรัม สีม่วง 149 บาท 70 กรัม สีเขียว 390 บาท 70 กรัม สั่งที่ lineOA @456mbexu เจ๋งจริงใช่จริงเลือกใช่ใช่เครือปุ้ยต้องลองแล้วนะคะ ยาสีฟันเกรดพรีเมียม หยดไอโอดีนเข้าไปยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่มีแป้งผสมเป็นสมุนไพรตำรับนะคะ สูตรของกานพลูใช้แล้วเหงือกกระชับสำคัญมากกว่านั้นนะคะ ช่องปากสะอาด กลิ่นหอมยาวนานถึง 6 ชั่วโมง @456mbexu